ค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของใบงานนะคะ มาดูวิธีการทำใบงานของเราเนาะ ใบงานเรื่องเสียงในภาษาไทยเสียงวรรณยุกต์ ดูที่คำชี้แจงเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ คุณครูเปลี่ยนสีนิดนึง เดี๋ยวสีมันกลืนกันเกินไป อ่ะ ตอนที่หนึ่งคำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องสมบูรณ์ ก็มาดูกันที่ข้อหนึ่งก่อนค่ะลูก เสียงวรรณยุกต์หมายถึงอะไร กลับไปดูที่ใบความรู้ของเราสิ เสียงวรรณยุกต์คือเสียงที่มีระดับสูงต่ำและเราจะได้ยินเสียงไปพร้อมกับสระ บางทีเป็นเสียงสูง บางทีเป็นเสียงต่ำ อ่ะ นักเรียนก็เขียนลงไป เขียนแบบสรุปย่อๆก็ได้นะคะ ตามในใบงานเลย อันนี้ไม่ยากเนาะ วรรณยุกต์ ต่อมาข้อสอง วรรณยุกต์แบ่งออกเป็นกี่รูป อ่ะ นักเรียนก็เติมลงไป มันมีกี่รูป เรียนไปแล้ว ได้แก่อะไรบ้าง และมีกี่เสียง มีทั้งหมดกี่เสียงก็เติมลงไป ได้แก่อะไร อ่ะ ก็เขียนไป มันมีอะไรบ้าง ให้ดูที่ใบความรู้นะคะ อันนี้ง่ายๆ คุณครูไม่เขียนตอบให้เนาะ ให้นักเรียนไปเติมเอาเอง ต่อมาข้อสาม เสียงวรรณยุกต์มีความสำคัญแก่คำในภาษาไทยของเราหรือไม่ เพราะเหตุใด คุณครูได้อธิบายไปแล้ว วรรณยุกต์มีข้อดีคืออะไรคะ โอ้ มัน มันมีเสียงสูงต่ำอะ แล้วมันช่วยอะไรในภาษาไทย มันทำให้เรามีคำใช้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้า อ่ะ อันดับแรกเขาถามว่ามีความสำคัญไหม หนูก็ตอบว่ามีหรือไม่มี แล้วเพราะอะไร สองคำตอบนะคะ เขียนลงไปให้หมด ไม่ใช่ตอบแค่มีแล้วจบนะ ไม่เอา ให้เหตุผลมาด้วยว่าเพราะอะไร บอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะ อ่ะ เติมลงไปนะคะ ต่อมา ส่วนนี้ ส่วนที่สอง คำชี้แจง ให้นักเรียนจำแนกรูปและเสียงของวรรณยุกต์คำต่อไปนี้ อ่ะ รูปและเสียงมันต่างกันใช่ไหมบางคำ เราก็มาดูมาแยก เริ่มจาก เนี่ย ตัวอย่างเขาก็มีให้ คำแรกคำว่าน้ำ น้ำ โอ้ บางคนคุณครูออกเสียงสูงขนาดนี้นี่คือตอบได้แล้วนะคะ ว่ามันคือเสียงวรรณยุกต์อะไร น้ำ มาดูก่อน แยกมาทีละตัว ดูจากพยัญชนะต้นมันก่อน น้ำ พยัญชนะต้นคือนอหนู นอหนูคืออักษรอะไรคะ สูงกลางหรือต่ำ เป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำผันได้สามเสียงสามัญ โทและตรี รูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรี มันมีรูปวรรณยุกต์เห็นไหม มันมีรูปวรรณยุกต์คือไม้โท เนี่ย เราก็เขียนลงไปว่ารูปโท เขียนลงไป อ้าว เสียงกับรูปมันต่างกันใช่ไหมคะ อ้าว มาไกลเลย ขออภัย เสียงกับรูปมันต่างกัน รูปเป็นรูปโทแต่เสียงเป็นเสียงตรีก็ให้นักเรียนเขียนตอบแบบนี้เลยค่ะลูกตามตัวอย่างเลย ต่อมาคำว่าชาติ ชาติ ชอช้างก็เป็นอักษรต่ำเหมือนกัน คุณครูบอกว่าอักษรต่ำเจอสระเสียงยาว ชาติตอเต่าเนี่ยมันอยู่ในมาตราอะไร มาตราแม่กด แม่กดอยู่ในไหน อยู่ในกบฏ อักษรต่ำเจอสระเสียงยาวเจอกบฏพื้นเสียงจะเป็นเสียงอะไรทันที เป็นเสียงโท หรือถ้าจำกฎไม่ได้ก็เทียบสิคะ เทียบนะคะ อ่า เทียบใส่กับอะไร อักษรกลาง คุณครูบอกไปแล้ว อ้าว เอาปอปลาเหมือนเดิม อ๋อ ขออภัย เปลี่ยนปากกาก่อน เอาปอปลา ปอปลากับสระอา เอาเพราะมากมันสระอาเนาะ เทียบใส่กับสระอาง่ายๆเลย ปา ชาติ เอ้ย คนละคีย์ ไม่ใช่ ป่า ชาติ ป่า ชาติ อู้ อันนึงต่ำ อันนึงสูง ไม่ใช่ละ เปลี่ยนเป็นไม่โทดิ ป้า ชาติ ป้า ชาติ คีย์เดียวกันเลย เพราะฉะนั้นรู้ได้ทันทีว่าคำว่าชาติคือเสียงโทนะคะ เนี่ย เทียบอย่างนี้เลย ถ้านักเรียนจำกฎไม่ได้ ให้ยกอักษรกลางมาช่วยผันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง ไหนคุณครูพาทำสักข้อสิ อ่ะ อันดับแรกลบ ลบก่อน เดี๋ยวจะลองพาทำสักข้อหนึ่งนะคะ เอาข้อไหนดี เอาข้อ ข้อสี่ อ่ะ ข้อสี่แล้วกันนะคะ ข้อสี่คำว่าหนุ่ม หนุ่ม ไอ้ตัวนี้มันคือคำอะไร อักษรนำ มีหอหีบมานำ เวลามีหอหีบมานำคุณครูสอนแล้ว เวลาผันก็ต้องผันตามตัวที่มานำใช่ไหมคะ เราอย่าไปผันตามนอหนูเด็ดขาด ไม่งั้นผิดเลย ถ้าผันตามนอหนู นอหนูคืออักษรต่ำใช่ไหม คนละอย่างเลย หอหีบคืออักษรสูง เราก็ต้องผันตามอักษรสูง อักษรสูงก็ผันง่ายๆค่ะลูก ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์มันจะกลายเป็นเสียงจัตวาโดยอัตโนมัติใช่ไหม หอ นอ ขออภัย หอ นอ อุ หอนออุมอหนุ่ม เห็นไหมเสียงจัตวามันจะได้เอื้อนคอ หนุ่ม แต่เราไม่ต้องไปใส่ไม้จัตวาให้มัน เพราะอักษรสูงพื้นเสียงมันเป็นเสียงจัตวาอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องใส่ หนุ่ม มันจะเริ่มจากเสียงจัตวาแล้วก็ตามปกติเลยลูก หนุ่ม หอนออุมอหนุ่ม หนุ่มไม่เอก หนุ่ม หนุ่ม อุ้ยลงต่ำขนาดนี้ เป็นรูปเอกด้วย ก็เสียงเอกไปเลยสิคะ อ่า วรรณยุกต์ มีรูปใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เราก็เขียนไปว่ารูปเอก อ่ะ ดูตัวอย่างสิ เขียนไปเลยว่ารูปเอก เราเห็นรูปมันชัดเจนเลยใช่ไหม คำว่ารูปเนี่ย ถ้าหนูเห็น หนูไม่ต้องไปนั่งคิดนะ อุ้ยมันรูปอะไรอะ หนูเจอแล้วหนูใส่เลยลูก ถ้าไม่เจอก็คือไม่มีรูปแค่นั้นแหละ ก็ให้ขีดละแบบนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเจอรูปคือใส่ไปเลย แต่ที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันคือเนี่ย คือเสียงใช่ไหม อักษรสูงไม้เอกก็คือเสียงเอกอยู่แล้ว ง่ายเลย รูปเอก เสียงเอกค่ะ จบ หนุ่ม เห็นไหม เสียงลงต่ำมากเลย มันจะเป็นเสียงไหนไปไม่ได้เลย นอกจากเสียงเอกใช่ไหมคะ โอ้ มันต่ำเนาะ มันคือเสียงที่ต่ำที่สุด ในบรรดาวรรณยุกต์ห้าเสียงนะคะ ตอบแค่นี้ลูก รูปเอกเสียงเอกจบแล้วนะคะ สำหรับตอนที่สอง อ่ะ ต่อมา อ่ะ อันนี้ยังเป็นในตอนเดียวกันอยู่ แต่มีหลายข้อเนาะ อันนี้ข้อห้า ข้อที่สิบ ข้อที่สิบห้า จบแล้วก็ทำตามตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างที่ให้ไป เนี่ย สองตัวอย่าง แล้วก็อันนี้ที่คุณครูพาทำ คำว่าหนุ่มเนี่ย หนุ่ม อยากได้ตัวอย่างอีกสักอันไหม เนี่ยค่ะนักเรียน ถ้าหนูเจออักษรกลางแบบเนี้ย อูง่ายเลย รูปเอกเสียงเอกไปเลยค่ะ รูปยังไงเสียงอย่างนั้นเลยค่ะ อักษรกลาง แต่มันจะมีในกรณีที่อะไรคะ ในกรณีที่มันเป็นคำตาย คำตาย คำตาย ถ้าเกิดเป็นคำตายมันจะไม่มีเสียงอะไร ไม่มีเสียงสามัญนะคะ ไม่มีเสียงสามัญ มันก็จะเริ่มที่เสียงเอกไปเลย มีไหมในนี้สักอันหนึ่ง โอ้ ไม่มี ง่ายเลย ไม่มีอักษรกลางที่เป็นคำตายนะคะ อ่ะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียส มีคำง่ายคำยากต่างกันไป อ่ะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ เด็กๆ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูเพิ่มเติมที่ใบงานหรือในสมุดของเรานะคะ ว่าแต่ละตัวมันผันมันอะไรยังไง ถ้าเอาอย่างง่ายๆที่สุดตามที่คุณครูบอกก็คือให้เราเทียบกับเสียงที่ผันด้วยอักษรกลางนะคะ แล้วเราจะรู้ว่ารูปนี้มันควรจะเป็นเสียงอะไร ค่ะสำหรับการชี้แจงการทำใบงาน ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยสวยงามเขียนมาให้อ่านออกนะคะ